เพื่อนตาย DFF จาก Reality สู่ซีรีส์ เพื่อนตาย DFF Dead Friends Forever ซีรีส์จากค่าย BeOnCloud ซึ่งเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องจาก Original Reality เรื่องแรกของ BeOnCloud ในชื่อ The Hidden Character THC ที่ค้นหาผู้ชนะจากรายการมารับบทนำในซีรีส์เรื่องใหม่ เพื่อนตาย DFF Dead Friends Forever ซีรีส์แนว Teen Horror Action Drama และนำซีรีส์ Boy Love มานำเสนอผ่านแนว Horror เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่รวมตัวกันในบ้านพักกลางเขาเพื่อเลี้ยงส่งเพื่อนและรื้อฟื้นความหลังสมัยมัธยม แต่ในขณะนั้นพวกเขากลับรู้สึกว่าภายในบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่พวกเขาเท่านั้น จากงานเลี้ยงส่งที่ควรจะสนุกสนานกลายเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ ซีรีส์เรื่องนี้นำเสนอแบบซีรีส์ Boy Love ผ่านแนว Horror และเหตุการณ์เกิดในสถานที่ปิดกลางป่าที่มีกลิ่นอายของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง นอกจากความระทึกขวัญแล้ว ซีรีส์จะพาเราทุกคนไปค้นหาปมในจิตใจที่ถูกปิดซ่อนไว้ทั้งของตัวเองและคนอื่น ซึ่งเป็นความแปลกใหม่ที่ BeOnCloud ชอบทำอยู่แล้ว เราอาจจะได้เห็นการเล่าเรื่องหรือเนื้อเรื่องแบบใหม่ที่แปลกแหวกแนวจากซีรีส์เรื่องนี้ เพื่อนตาย DFF Dead Friend Forever ซีรีส์นำแสดงโดย ต้านันทคุณภัคพัฒน์พรภพ คอปเปอร์ภูริวัฒน์โชติรัตนศักดิ์ เจเจ ปฏิภาณเฟื่องฟูนุวัฒน์ ฟูไอ ธนวัฒน์ชินวัฒน์ มีโอ เอเธอร์ วีรพัฒนกุล ปั๊มพวัฒน์อัครเดชสกุล เจษเจษฎากรบัณฑิต รวมถึงเปิดตัวนักแสดงรับ ที่ช่วยเพิ่ม layer ความระทึกขวัญไปอีกขั้น นำทีมโดยปาโคตตินสิทธิ์ อิสระพงษ์พร อัตนิติธรอัครโชติโสพล เจเจ ชลัตตันติจิบูล และเพิร์ดพัสรุตคุณเจริญ โดยซีรีส์เรื่องนี้ได้นักเขียนมากฝีมือทั้ง 4 คน มารวมตัวเพื่อสร้างสรรค์ผลงานสุดระทึกอย่าง เอกสิทธิ์ไทยรัฐ นักเขียนบทจากผลงาน 13 เกมสยอง เมื่อพ.ศ. 2549 สี่แพร่ง เมื่อพ.ศ. 2551 ทองสุข 13 เมื่อพ.ศ. 2556 และแพทย์หญิงอิสรีศิริวัลกุลธรหรือแซมมอน นักเขียนนิยายเจ้าของผลงานพฤติการที่ตาย และทริอาด กนกพันธ์อ่อนรัตนสกุล และอิสราพรคุณติสุข นักเขียนบทบางกอกซีโร่ คอฟฟี่ปรินซ์เวอร์ชันไทย นอกจากนี้ยังได้มาเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุล และตั๊กฉันทนาทิพปชาติ มาร่วมกำกับ รวมถึง Executive Producer อย่างปอนกฤษดา วิทยาขจรเดชที่มาช่วยสร้างสรรค์ผลงานระทึกขวัญเรื่องใหม่กันอีกด้วย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเพื่อนตาย อาถรรพ์จึงเกิดขึ้น หรือจริงๆแล้วเพื่อนที่หายไปก็คือ แฟนๆ สามารถรับชมซีรีส์เพื่อนตาย DFF Dead Friend Forever ทั้งหมดได้ 10 ตอน ตอนแรกในวันที่ 23 ธันวาคม 2566 นี้ ทางช่องวัน 31 และสามารถดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ทาง iQIYI และ iq.com ที่เดียวเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก The Standard